สวัสดีครับใครๆก็เข้าครัวครับเพราะผมปูปูฮะวันนี้ผมมีเมนูเกี่ยวกับอาหารทะเลมาฝากคุณผู้ชมฮะมีชื่อว่าปลาหมึกทรงสวรรค์ครับสำหรับปลาหมึกทรงสวรรค์จะหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวเราไปทำด้วยกันนะครับแต่ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมของเราในวันนี้กันก่อนครับครับสำหรับวัตถุดิบหลักและส่วนผสมวันนี้มีปลาหมึกกล้วยครับ ตัวนี้หมูเด้งซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ สูตรผสมสาหร่าย ตัวนี้ซอสที่ผมผสมเอาไว้มี ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแล้วก็ซอสปรุงรสนะครับเดี๋ยวอัตราส่วนไปดูได้ในเว็บไซต์นะครับตัวนี้กระเทียมเจียว รากผักชีสับพริกไทยป่น เหล้าจีนน้ำมันงา พริกชี้ฟ้าสับ กระเทียมสับ แล้วก็พริกยักษ์นะครับหั่นเต๋า น้ำตาลปี๊บครับ สำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv ครับ ครับเริ่มต้นที่ปลาหมึกก่อนนะครับสำหรับปลาหมึกกล้วยตัวเนี่ยผมลอก หนังออกแล้วก็ตัดตูดมันทิ้งนิดนึงเอาเป็นตัวเปลือยๆแบบนี้ สำหรับหนวดและครีบหลังผมหั่นเป็นชิ้นๆไม่ต้องเล็กมากนะครับเสร็จแล้วผมเอาไอ้ตัวเศษปลาหมึกเนี่ยที่หั่นเรียบร้อยแล้วมาผสมกับหมูเด้งครับ จริงๆแล้วถ้าคุณผู้ชมไปซื้อ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะหมูเด้งเนี่ยมันจะมีรสชาติอ่อนๆอยู่แล้วฉะนั้นผมก็จะไม่ปรุงรสอะไร ในตัวหมูเด้งเลย ฮะ ผสมให้เข้ากันเสร็จปุ๊บ เอาถุงบีบฮะ มาถึงเอาหมูเด้งใส่ลงไป ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ม้วนไล่อากาศออกก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะบีบเข้าไปในตัวปลาหมึก ที่เราตัดตูดตรงตูดปลาหมึกออกเนี่ยเพราะต้องการให้ มีอากาศ ถ่ายเทออกไปทางด้านก้นมันนะฮะพอเราบีบไส้เข้าไปในตัวปลาหมึกเนี่ยก็จะทำให้ปลาหมึกเนี่ย มีเนื้อที่เต็มไม่มีอากาศอยู่ข้างในนะฮะ เอาละครับยัดไส้เข้าไปแบบนี้แล้วเช็คดูให้ดีว่า ไม่มีส่วนที่เป็นส่วนอากาศอยู่ข้างใน เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะนำเจ้าตัวปลาหมึกนี้ครับไปนึ่งฮะสักครู่ครับ เอาละครับสำหรับในส่วนของปลาหมึกเอาไปนึ่งฮะนึ่งให้สุก แล้วก็เรามาทำซอสต่อครับ ซอสที่จะใช้ราดกับปลาหมึก เริ่มต้นตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับ น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำมันเล็กน้อย เดี๋ยวผมจะเคี่ยวจนน้ำตาลปี๊บเนี่ยมันเปลี่ยนสีนิดนึงนะฮะระหว่างนี้ก็ใส่เจ้า กระเทียม รากผักชีลงไปได้เลย จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ไอ้เจ้าตัวน้ำที่ไปราดปลาหมึกนะฮะมันก็จะมีรสออกหวานๆเค็มๆนะฮะ ก็อร่อยดี น้ำตาลปี๊บเริ่มละลายแล้ว รอแป๊บหนึ่งให้มันเปลี่ยนสีหน่อย หลังจากนั้นผมก็จะใส่ เจ้าตัว พริก ยักษ์ลงไป แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงใส่ลงไปฮะ ใส่เหล้าจีนฮะ ซอสที่ผสมไว้มีซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยฮะ ใส่ลงไป ต่อไปก็จะใส่น้ำมันงา พริกไทยป่นครับ น้ำตาลปี๊บเนี่ยนอกจากช่วยทำให้หวานแล้วก็จะช่วยทำให้เจ้าตัวน้ำที่ใช้ราดปลาหมึกเนี่ยมีความเข้มข้นด้วยนะครับ เห็นไหมฮะมันก็จะเหนียวเหนียว เข้มข้นแบบนี้ ถ้าเหนียวมากเกินไปใส่น้ำเปล่าลงไปได้ครับเล็กน้อย ง่ายๆฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับน้ำที่ใช้ราดปลาหมึกเดี๋ยวรอปลาหมึกสุกแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ ครับหลังจากที่ผมนึ่งปลาหมึกเสร็จนะครับเมื่อกี้ผมยัดไส้เข้าไปเต็มๆเลยพอผมนึ่งปุ๊บปลาหมึกมันก็จะหดมาใช่ไหมฮะทีนี้ไส้หมูเด้งเนี่ยก็จะหลุดออกมาจากปากปลาหมึกแบบนี้นะครับก็คือผมก็จะได้เป็นฐานมันพอดีเลยไม่ต้องไปทำหลายรอบนะฮะเสร็จแล้ว ผมก็จะเสิร์ฟ แบบนี้ แต่ถ้าคุณผู้ชมต้องการให้มัน อ้วนๆแล้วก็มีหน้าแตกเนี่ยก็ให้กรีดมันก่อนที่จะไปนึ่งนะฮะแต่เพิ่มผมต้องการให้มันปิ้นเจ้าตัวไส้นี้ออกมาด้วย ก็เลยไม่ได้ทำนะฮะ หั่น นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะเอาซอส ราดฮะ ครับ สุดท้ายก็ เป็นกระเทียมเจียว ตักน้ำมันกระเทียมราดที่ตัวเจ้าไส้หมูเด้งที่ออกมานิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะสำหรับเจ้าตัวปลาหมึกทรงสวรรค์นะฮะเป็นเมนูหนึ่งที่ทานได้ สองรสชาติหรือ2อย่างก็คือตัวปลาหมึกด้วยแล้วก็หมูด้วยในจานเดียวกันนะครับคุณผู้ชม สำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv ก่อนจะควงตะหลิวบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยว่าเมนูนี้ฮะทำไม่ยากครับแต่รสชาติออกมาอร่อยได้เรื่องแน่นอนฮะคุณผู้ชม เอาละครับควงตะหลิวกินเที่ยวไปกับเรา foodtravel.tv สำหรับวันนี้สวัสดีครับ